ที่เก้าแกบอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมารอตลาดนัดโคกระบือ
ขายบ่ได้
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ
ให้อยู่
ตลาดตรงนี้ตั้งทุกวันวันเสาร์นะคุณพ่อเนาะ สวยๆมากกับว่าพี่น้องเส้นทางระหว่างโซ่พิสัยเปปากคาดครับอยู่คุ้มเดินแดงพี่น้องซ้ายมือครับห่างจากหอนาฬิกามาประมาณสองกิโลเมตรครับ ตัวแรกแห้งมันครับพอเบามื้อนี้
เออ
ได้มาจากตัวพอเบา
ได้มาคุยมาแปดตัว
แม่นหมดเลยบ่นี่ของพ่อเบาหมดเลยบ่นี่ โอ้อันนี้ของผู้ใดตู้นี่ของผู้ใดนี่
ผมก็จะตื่น
ของพ่อของพ่อเขียวบ่
เออไม่เกี่ยว
โอ้เอาค่อยเอาที่หลังตัวนี้
เออ
แม่ม่านของเราได้นี่เนาะ
จะแม่นตัว
ไปเอาตัวใดก่อนของพ่อเบา
เอาตัวใด
เอาตัวใกล้ๆแถวนี้ก่อนก็ได้ไป ตัวนี้แม่นางน้อยแม่นางน้อยหรือตัวผู้วะนี่
ตัวแม่นางน้อย
แม่นางน้อย สองปี
ปีกว่าเนี่ยถึงสองปีเนี่ย
ปีกว่าบ่ สองปีเนาะข้างในเนาะพ่อเบาเนาะ
เออสองปีแม่น
โอ้ยยังน้อยก็เป็นสัตว์ตัวนี้เนาะ
เออ
โอ้ยบ้านคักบ้านเนี่ยอีหลีเนาะนี่เนาะเม็ดหนึงเนี่ยนี่เนาะ
เออ
เป็นคุ้ยแค่ได้บ่พ่อเบานี่
จังแล้วน้องบ่เคยเลยเคยแค่เออ
เอาพวกข้าวเหนียวมาใส่นี่เนาะ
แม่น
อ๋อห้องเท่าใดสนิทตัวนี้หน่อยเนี่ย
ห้องไว้แปดสิบห้าแปดพันห้า
โอ้บ่ ฮอดฮอดบ่ถึงสิบตัวนี้
บ่
โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ไป ใส่พูดนี่ก็โอเคเด้เนาะคันผู้ใดมักแนวนั้นเนาะ
แม่น
เนื้อมันได้หลายเด้นี่เนาะ
ป่วยแก่แล้วนี่แหละ
เออใส่
ได้เนื้อหลาย
ได้เนื้อหลายแล้วมันแก่แล้วเราตัวนี้แหละพ่อเบ้าวันนี้ ตัวนี้เท่าใดนี่ขีดตาออกโลกนี่
อีตานี่ตู้นี่ห้องไว้สิบสี่
ตัวนี้สิบสี่บ่ตัวนี้สิบสี่
ครับผม
โอ้
ต่อรองกันได้
ว่าแม่นเพิ่นนั่นถืออีหยังบ่แผลข้างหลังน่ะ
มันนั่นเขาจิตมัน
อืมคือบ่ท่าใหญ่เพิ่นเนี่ย
เออทาอยู่
ตัวนี้ก็
เมื่อวานนี้ทา
ก็ตัวนี้ก็สิว่างสองปี
เออ
เพราะว่าหนากว่าตัวนั้นเนาะ
เออน้ำเนี่ยก็กันอยู่
โอ้หนากว่ากันหลายเลย
เนี่ยมันหาก็ได้น้องเลย
โอ้ได้น้องแล้วบ่
โอ้ยแม่นแต่ละน้องมันเนี่ยเติบไปเลย
โอ้
นี่นี่นั่นนั่น
อืมตัวนี้บ่ โอ้ทั้งพุ่นเนาะ บ้านเอาตัวนี้ตัวนี้ร้อยสามห้า
มัน เออมันเป็นแม่ลูกนี่
โอ้ใช้ลูกคนตัวใดนี่
นี่
โอ
กระเทิกหน่อย้
นี่ตัวบักเทิกเนาะลูกคนนี้เนาะ
เออลูกกระเทิก
เมียเพิ่นท้องบ่ผู้นี้พอเบานี่
จังหวะมันเป็นกล้วยบ้านๆของนี่แหละ
บ่แน่ใจเนาะ
มันแน่ใจ
พวกนี้ปล่อยจังได๋ซั่นบ่เบานี่
ห้องไว้เจ้าหา
โอ้เศร้าหาสูงร้อยสามสิบห้าเด้ผมแนมเบิ่งนี่เนาะ
เออ ครับ
อยู่ประมาณสี่ลูกห้าลูก
บ่ฮอดนี่ปานนี้ล่ะ
เออประมาณนี้แหละเนาะ
เออประมาณนี้ประมาณสี่ลูกของ
เอาตัวต่อมาข้างหลังเพียวเอาข้างหลังพี่โอ้ยมัน ถึงลูกได้นี่บักอันนี้บักเทิกบ่นี่เนี่ยเบิ่งหน้าตานี่
อ่าบักเทิก
บักเทิกนี่สองปีกว่า
ครับ
เม็ดหนึ่ง
เออตู้เบ้าเออ ตู้นี้เอาเท่าสาม เท่าไรมองสาม
โอ้มื้อนี้เล่ก็มีพี่น้องเอ้ยของไอ้ควานมีตัวใดสั่นตัวเดียวนั่นบ่ ที่พ่อเขียวยืนอยู่นั่นบ่ โอ้
มึงเอาบ่ที่ตัวของตัวให้อยู่ทั้งสี่ตัว
กำลังต่อรองราคาครับเสียเดียนเนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ละพ่อเบ้านี่
เอ๊ะตัวนี้ห้องไว้สิบสามห้าร้อย
ตัวนี้ ตัวนี้สิบสามห้าร้อยเนาะ
เออ
สิบสามสิบสามโอ้สิบสามห้าร้อยบักเทิกเนาะนี่เนาะสองปี มามีแม่นี่พี่น้องนี่โอ้งามคักตัวนี้เนาะเพิ่นเพิ่นในลูกตัวใดละบัดนี้ลูกเพิ่น
อืม หุ่นลูกมัน
โอ้พุ่นนะพี่น้อง
เออ
ห้าห้าไม้อยู่นั่นลูกกาโต
ห้าไม้
ตัวผู้ตัวเมีย
ครับ ตัวแม่
ตัวเมียได้อพี่น้องนั่น
ครับ
ได้มันสองเดือน
เอาสิบสี่
ตัวนี้สูงร้อยมันมันสิร้อยสี่สิบอยู่บ่พ่อเบานี่
ครับ
ร้อยสี่
ซูซีอยู่นะคันนี้อะไร
เนาะ บ่บ่ได้ก็ขาดขาด ทาง
ร้อยสามแปดสามเก้า
ร้อยสามแปดเนาะ
สามแปดสามเก้า
ลูกสองลูกสามลูกสอง
ประมาณฮะ
ลูกสาม
ผมเจอ ผมอยากได้สามหมื่น
ห้องไว้
สามหมื่น ครับ
ห้องไว้สามสิบเนาะ
ครับ
ห้องไว้สามสิบ โอ้สูงร้อยสี่สิบท่านนี่ถ้าอ้วนนี่เป็นตะเบิงอยู่นี่
ค่าห้างอ่ะเอาเท่าสี่ห้าร้อยนะว่ะเอา
ครับ
เออ
ลูกลูกกับลูกตัวเมีย
นี่นี่
ครับลูกมันตัวแม่เขาต้องการหลาย
ท่านพ่อลูกตัวเมียครับนี่ เหลือตัวสุดท้ายผู้เดียวเนาะวันนี้
เออ
เออไปไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับเดียวเดี๋ยวได้ปิดคลิป <laughs> เพิ่น
ที่แล้ว
ตัวนี้บักเทิก
เทิก
เทิกสี่ปี
ประมาณประมาณสามสี่ปีเนี่ย
สามปี สามสี่ปีห้องไว้เท่าไรบักเทิกโอ้สิบหนึ่งแล้วนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นจอยเนาะ
คุณจ้อย
อ้าวเบอร์โทรศัพท์พ่อเบา
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าสอง
ครับ
สองศูนย์หกห้า
ครับในห้อยทางรัตนาวาปีเนาะพ่อเบาเนาะ
ผู้ใดสิขายก็โทรมาเบอร์นี้
อ้าวมันมันครับพ่อเบาครับ
อ่าผู้ใดครับผม
บังคุ้ยพอเตือนแล้วพี่น้องเอ้ย เราได้มางามงามครับสามตัวบ่พอเตือน แม่นหมดเลยบ่
ควายเออแมนเบิดงัวกับแมน
โอ้งวดทั้งนี้ก็แม่นอ่าเดี๋ยวเอาคุ้ยก่อนเนาะ คุ้ยนี่แม่ลูกบ่อน
อืมสามตัวสามคมสาม
คมสามเลยบ่
อืม
โอ้ไปไกลๆจังหน่อย
ราคา ราคาสี่หมื่น ถูกถูก
เพิ่นห้องแยกบ่พอ
แยกแยกได้เบิดขาย
พอเตือน ตัวนี้เท่าใดตัวนี้
ตัวละสิบสี่ตัวแม่มัน
โอ้ตัวนี้น้อยนี่สิบสี่ ตัวใหญ่นี่เศร้าสองบ่ ตัวตัวเมีย
บ่สิบเจ็ดสิบเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
โอ้ โอ้สิบเจ็ด เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งข้างๆก่อนครับนี่ ตัวนี้งามเนี่ยเนาะบ้านๆนั่นบ่บ่ได้สายพันธุ์เขาเจ้าตัว กล้วยบ้านๆเท่านี้ล่ะเนาะ เป็นลูกยศพญไทยเบิ่งซื้อดอกลูกอันนี้ ตัวนี้ก็แค่ร้อยสี่สิบพุ่นเด้นี่เนาะ คันแม่นสมัยก่อนนี่โอ้ยเบิ่งบ่จืดเลยนี่เนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งงัวบ้านนี่ งัวนี่ปล่อยจังไดแต่ละโคมแต่ละตัวนี่
น้อยแม่นางใหญ่สองลูกน้อยตัวเดียว
อันแม่ลูกกันแม่นบ่นี่
บ่แม่ลูกแต่
โอ้เฮา
ก็ลูกมันอยู่ดอกว่ามันหลังใหญ่แล้วจังแบบใดเขาบ่ฮู้เขาซื้อน้ำคอกเขาเขา
อ๋อในคอกเดียวกันเลยแม่นบ่
อืม
อ๋อถ้าแยกเป็นโคมนี่เดี๋ยวตัวนี้น้อยนี่โคมนี่กับแม่เพิ่นนี่เลย
ผมนี่ก็บ่ฮอดสองหมื่นดอก
เท่าใดห้องไว้เท่าใด ห้องไว้ประมาณเท่าใด
สิบแปดสิบแปดขายสิบแปด
สิบแปดลูกตัวเมีย
ลูกแม่พร้อม
อ่าเดี๋ยวตัวนี้โคมนี่สิบแปดพี่น้องนี่
ลูกก็ห้าพันละ
ครับ
สี่พันห้าพันละ
นี่ลูกเพิ่นก็เจ้าอันทับหลอดบ่หรือทับตัวมา
ยังเป็นหลอดอยู่บอกคือตัวนี่นะ
ตัวนี่แหละเนาะ
เพราะมันมีตัวพุ่นเอาลูกมันก็ดี
โอ้แต่ว่าพอลูกมันออกมาอันบ่คือมีสีบ่คือแม่แหมเนาะ อยู่ในคอกเพิ่นบ่มีตัวผู้แม่นบ่แสดงว่าเขาเจ้าไปทับทางอื่น
จังว่าก็บ่รู้ บ่บ่ครับงวดเจ้าของแล้วเขาซื้อมาไว้เป็นนั้น
โอ้เป็นพ่อพันธุ์เลย
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นพวกบามันแดงอย่างนั้นเนาะ
บามันแดงอะไรพวกนี้จะบามันแดงเขาซื้อเป็นห้าหกหมื่นพุ่นมาไว้ตะกี้
เออ พ่อพันธุ์มันน่ะเนาะ
อืม
โอ้แล้วตัวนี้เด้อตัวฟังทางนี้แม่ทางนี้เลย ลูกเพิ่นตัวใด
แม่นี่ก็ตัวละหมื่นกว่าบาท
บ่ โอ้เอาถ้าพี่น้องสนใจก็ ค่อยโทรมาหาพ่อเตือนเนาะ ลูกก็ทุกนี่ก็ตัวแม่หมดตัวนี้พอเตือนนี่ แม่หมดเลยอยู่นี่ห้าตัวนี่บ่มีตัวผู้เลย โอ้ เอาเบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องมันอยากได้ไปเลี้ยงศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าเก้าสี่
ครับเอามันมันพอเตือนครับ
ครับครับ
มาพ่อเขียวพี่น้องเพิ่นมีมาตัวหนึ่งงามอยู่ได้ของเราตัวใดละฮึตัวนี้บ่ฮึ
ก็เขาหุบๆนี่แหละ
ตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อเขียว ห้องไว้สิบหกโอ้เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งใกล้ๆศูนย์
ศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ สิบหกพี่น้องตัวนี้ครับนี่ มีทองมาพ่อเขียว โอ้ห้วยทองพี่น้องนี่ห้องไว้สิบหกครับนี่ เนี่ยสูงร้อยสามหาได้อยู่หรอกครับนี่ เขาเพิ่นนี่แปลกๆได้จังหน่อยนี่ ลูกสาม กล้วยพวกเขียวเลยควันเราพี่น้องนี่ ห้องไว้สิบหกมึงดูกล้วยครับตัวสิบหกครับ มาพอเสอแดง ในห้อยทำความเจริญครับ อันของเรามีแต่คุณภาพเท่านั้นนะพอเสอแดงเนาะ
ครับคุณภาพของถือความครับ
เออถือความเวลาไปซื้อน้ำพี่น้องอะมีแต่ให้ราคาดีๆแม่นให้จนพอใจ
ครับผม ให้จนพ่อใจ
ครับมื้อนี้เรา
ขายได้ยังขาย
อืม แม่นแม่นมื้อนี้เรามีตัวเดียว
ครับ
แม่นางน้อยตัวเดียว
ครับผมว่าตัวเดียวมือนี่
มื้อนี้เอามาตัวเดียว ไปใส่เสาลงหลุมเนาะนี่เนาะ
ครับผม
หนาดีตัวนี้ไหมหรือพี่น้องจะไปเลี้ยงกันโอ้เขาท่าอยู่ เป็นไทบ้านบ่ฮึ
ครับเป็นไทยบ้านครับ
ก็เจ้าได้คือจังไดคือเจ้าศูนย์ศูนย์เขา หรือเขาเจ้าเขามันมาจังซี่บ่
เขามันมาจังซี่ครับ
โอ้ตัว
พ่อได้เฮ็ดนี่
ตัวเมีย
ครับตัวเมีย
ห้องไว้เท่าใดล่ะพอแสดงเดี๋ยวตัวนี้เนาะ
สิบเอ็ด ครับผม
เนื้อหนังมังสาก็โอเคอยู่
โอเคดีครับ
เป็นตะหูอยู่ในเนี่ยบางนี่เนาะ
โอ้โหครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์ห้าสองสองแปดเก้า
ครับในหอยทั้งควันเจริญเนาะ
ครับพอเสียแดงพ่อจะเล่นของถือ
อ่า เออครับครับ สินค้าก็ดีดี
ครับผม
คนก็ใจดีได้ห้อยก็ใจดี โอเคครับพอแสดงครับ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสี่หกหกสามเก้าแปดสามแปด
อ๋อเจ้าของสนามเนาะ
เจ้าของสนามครับ
เอาเอาครับนี่พาพี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่
ต่อได้เบิดมือเด้อนี่เด้อ
ครับ มันมีทองอยู่บ่อันพ่อแหล่นี่
บ่รู้คือกันเด้องัวแม่นางเบิดว่าเป็นงัวแม่นางเบิด
โอ
แต่ว่าแม่นั่นเคยมีลูกแล้วน่ะ
้ โอ้แม่พี่เห็นบ่
เออแม่นั่นเคยมีลูก
แต่แม่นี่นางสาวอยู่
แม่นี่ยังสาวแม่นี่ก็ยังสาว
โอ้ครับครับครับ
เฮ้ย ห้องไว้
อ่าในห้อยใจพี่น้องคนรอทั้งไหนคือโจรในห้อยทั้งไหนคือ
ในหอยปลาเน่านี่แหละ
โอ้ไปยาวบ้านเฮานี่เนาะ
แมนแมน
อันเอาโคมนี่เด้ลูกคนตัวพุ่นบ่
ตัวนี้แม่นั่งครับ
โอ้แม่นางคือแดงงามแต่คือจนแสบตานี่คือ
ไปใจ
อร่อย
เอาสุดๆเอาสามพันได้บ่
เจ้าอีกครับใช่เพราะอะไรพอ บ่ได้ครับ
เท่าไหร่ได้สุดๆ
ก็ลองราคากันอยู่พี่น้อง
เอาหกพันเหรอปะ
โอ้หกพันมวยไปมาได้
พอร้อยร้อยรูปดิเนี่ยมัน
โอ้
รู้หรือก็ร้อยกว่าบาท
ห้องไว้ห้องไว้สิบหก เอาตัวพี่ก้อนข้าวเดียวเด้อพ่อแสดงถาม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เขากล้องข้าวตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้บัตรแม่มันนี่หมื่นห้าร้อยครับว่าส่วนนี้มันถึก
เออหลันลูกมันน่ะ
ลูกมันหนึ่งแปดพันห้า
พุ่นบ่แปดพันห้า ตัวไหนตัวตัวส้นกันอยู่พุ่นบ่
ตัวแม่ผมนะครับ
ตัวเมียอ่าเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสามเจ็ดเก้าห้าหกสามสองเจ็ด
ครับเอาเจ้าในห้อยยังระบอกพี่น้องคนใหม่เนี่ย
แม่ลูกเท่าไหร่วะ
นายหอยใจนายหอยใจ
ในห้อยใจเนาะ
เนาะน้องใจ
คลิปนี้ไว้แค่นี้พี่น้องผมด้วยใจพ่อเสอแดงลำลาไปจากไปก่อนครับพอไม่คลิปหนาครับ
ผมไปเลยเจ็ดพันหาครับ
ดีครับพี่น้องครับ คือผู้เพื่อนได้เศร้าเห็นว่าวันนี้เนาะสวัสดีครับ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  โอ้ได้เห็นสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เห็นไม่เห็นมาขายความ ผู้ใดเรามาขายเอคอนบ่ โอ้ อ่า เจ้าบาทซาบาทบ่นี่ โอ้ งามของเราอยู่เลยเนาะ ของอาจารย์มีมีเพลงแนวค่อยค่อยเจ้า บอกมีของผู้ใดแน่จัน ของพ่อเบ้าบ่ได้หลายนี่ของพ่อเบ้าบ่เนี่ย ของพ่อเบ้าบ่ได้หลายนี่